โดนเด็กบุ๋ม
โดน อื
<laughs>
ม stun ต่อเนื่อง
ความจริงที่ใช้
โอ้ยเฮีย
ใช้แต่นี่เลยก็ได้แม่ง reload ไวชิบหายเลย
ก็ใช่ไง
โซลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคนว่าไอ้สัส เฮ้ยไอ้เฮียเฮียผีหลอก ผีหลอก
ไม่น่าเลยอ่ะ
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ จนนึกว่าจะหมดหวังแล้ว แต่ก็มีผู้ใจดีให้ยืมหุ่นตอนนี้ในการที่จะทำก่อนหมดปี ซึ่งนี่ก็คือหุ่นสีดาวที่มาเนื่องในโอกาส อีเวนต์ฤดูหนาวของ โอเปอร์ สอง สองพันยี่สิบสาม อย่าง Narrative Gundam C-Pack จากภาค Narrative นั่นเอง ความเป็นมาของ Narrative ก็เคยเล่ากันไปหมดแล้ว มันก็คือหุ่นที่ก้างเพื่อที่จะนำไปทดสอบ Psycho Frame ให้กับนิวกันดั้มแต่เนื่องด้วยประสิทธิภาพโดยรวมของตัวหุ่นไม่สามารถนำไปต่อสู้ได้จึงได้มีการปรับแต่งให้มีการติดแพ็กอาวุธต่างๆ เพื่อที่จะสามารถไล่ล่าเฟนิกซ์หรือยูนิคอร์นหมายเลขสามได้ ตั้งแต่ A ที่เป็นยานจู่โจมและ B ที่มี incom และก็มาถึงแพ็กสุดท้ายอย่าง C Pack ที่จะเป็นการติดตั้ง Psycho Frame ทั้งตัวให้กับ Narrative และแล้วก็ได้เข้าร่วมในศึกปะทะกับ Neo Zeon ทู และได้ร่วมมือกับเฟนิกซ์ในการที่จะต่อกร เราก็จะเห็นว่าเมื่อไปอยู่ใกล้ๆกับเฟนิกซ์แล้วตัวหุ่นก็จะเปลี่ยน Psycho Frame จากเดิมที่เป็นสีแดงกลายเป็นสีฟ้าได้ และทำให้ตัว Narrative นั้นสามารถปล่อยคลื่นอภินิหารอย่าง Psycho Field ใส่ Neo Zeon ทู ได้ ก่อนที่หุ่นจะไม่สามารถฝืนสังขารไปมากกว่านี้แล้วสำหรับ Narrative Gundam C-Pack ที่เข้ามาในเกมนี้เป็นหุ่นสี่ดาว มีเพียงเรื่องเดียวนะตอนนี้ cost หกร้อยห้าสิบ สายแดงเราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก Beam Rifle ที่มีทั้งหมด หก นัดเป็นแบบ E-Pack ยิงนัดเดียว stun อย่างต่อมา Double Beam Saber ฟันได้ทั้งหมด สอง ที อย่างต่อมา Vulcan Gun ทั้งหมด หกสิบ นัด ถ้าโดนประมาณ ยี่สิบ นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วอย่างต่อมา Beam Cannon ตรงส่วนโล่ยิงนัดเดียว stun อย่างต่อมา Missile Launcher ตรงส่วนโล่มีทั้งหมด สี่ ชุด สอง ลูก ถ้ายิงโดน สาม ชุดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อาวุธระยะประชิดอีกอย่างหนึ่งหมัดครับฟันได้สองทีเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นฟันลงก็จะเป็นท่าเตะ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ตัวหุ่นมี skill Maneuver ที่หนาพอตัวอยู่ แล้วก็สามารถกลิ้งได้ทั้งหมด สอง ทีถ้าหาก boost เต็ม แล้วก็ยังสามารถพุ่งบนอากาศได้แน่นอน ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็จะเป็นท่าเตะปกติ นอกจากนั้นแล้วตัวหุ่นก็ยังมี skill counter boost เวลาที่เราเคาน์เตอร์อีกฝั่งนึงได้สำเร็จก็จะเพิ่มพลังโจมตีความอึดแล้วก็ความคล่องตัวของตัวหุ่นมากยิ่งขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แต่อย่าเพิ่งคิดว่าตัวหุ่นถ้าหากเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีท่าเคาน์เตอร์พิเศษ ตัวหุ่นจะมีท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษเมื่อมันอยู่ในโหมดโหมดหนึ่งเท่านั้น งั้นเรามาแนะนำเกี่ยวกับโหมดไปทีละ step กันดีกว่า เมื่อเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถกด touchpad เพื่อเปิดระบบ New Type Destroyer และเข้าสู่ร่างไซโคเฟรมแดงได้ ซึ่งตัวหุ่นสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือพลังโจมตีและก็ความคล่องตัวที่มากขึ้น และในระหว่างที่แปลงร่างเป็นร่างแดงอยู่เลือดก็จะลดไปเรื่อยๆหลังจากที่เราแปลงร่างผ่านมาเป็นเวลา สามสิบ วินาทีตัวหุ่นของเราจะสามารถกดเข้าสู่อีกฟอร์มหนึ่งได้อย่างร่างฟ้า ก็จะเป็นการหยุดการลดเลือดแต่ตัวหุ่นจะไม่ได้เพิ่มเลือดอะไรให้นอกจากซ่อมในส่วนของหัวและขาแต่นอกจากซ่อมให้ตัวเองแล้วยังซ่อมให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ damage และการ stack จากอาวุธประเภทยิงที่ได้รับก็จะลดลงไปด้วยแต่คราวนี้ของเล่นที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะอยู่ในร่างฟ้าเนี่ยแหละครับสังเกตที่อาวุธหมัดของเราแต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อไซโคฟิลจริงอยู่ว่ามันยังเป็นท่าโจมตีประชิดแบบเดิมแต่สังเกตว่าเวลาที่เราฟาดใส่ศัตรูเนี่ยมันจะมีระยะของมันเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นคลื่นที่เกิดจากการ buff พลังอภินิหารของเฟนิกซ์นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอตอนนี้อาวุธของเราสามารถชาร์จได้แล้ว มันไม่ใช่การชาร์จการโจมตีจากอาวุธระยะประชิดแต่มันเป็น ท่าปาดขึ้นที่นับเป็นท่าโจมตีระยะไกลหรือก็คือไซโคฟิลแบบในเรื่องนั่นเองซึ่งระยะของมันนั้น ก็ตามที่เห็นแล้วครับระยะก็ไกล hitbox ก็ใหญ่พอสมควรแถมชาร์จเร็วอีกต่างหากถ้าหากศัตรูโดนก็จะเป็นการ stun หนักด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ติดค้างเอาไว้นั่นก็คือท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในร่างฟ้าเท่านั้น ก็จะเป็นท่า combo ดาบแบบคล้ายๆในเรื่องแล้วกัน นี่ก็น่าจะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัวปลาแซลมอนแล้วเท่าที่เห็นคือตัวหุ่นมันก็จะมีการไล่ระดับในฐานะของหุ่นที่คอสเพย์เป็นพวกตระกูลยูนิคอร์นแต่อาวุธมันก็คือนิวกันดั้มแบบเวอร์ชั่นไม่มี fin funnel ดีๆนั่นแหละถือว่าเป็นหุ่นที่ครบเครื่องทั้งอาวุธยิงแล้วก็ฟันตามมาตรฐานแต่ถ้าอยากจะให้ตัวหุ่นไปได้สุดจริงๆคุณก็ต้องเลี้ยงให้ตัวหุ่นมันสามารถเข้าสู่ร่างฟ้าได้เพราะกว่าที่ตัวหุ่นมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงเนี่ยระหว่างทางมันอาวุธมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนอกจาก damage กับความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเข้าร่างฟ้าได้นี่จะได้พลังไซโคฟิลถ้าต่อยที่ไกลแล้วก็แรงมากขึ้นยังได้ท่าชาร์จที่เป็นอาวุธยิงแบบหนักๆเอาไว้ปล่อยใส่ศัตรูที่อยู่ไกลๆได้อีกด้วยพลังอภินิหารอะไรอย่างนี้มีกับตัวนี้เป็นตัวแรกด้วยนะครับเฟนิกซ์ที่เข้ามาเมื่อปีใหม่ปีที่แล้วนี่ถึงกับต้องมองบนแล้วล่ะทีนี้ทั้งที่เป็นพลังของตัวเฟนิกซ์เองแท้ๆเรื่องวิธีการเล่นก็ใช้ปืนอะไรก็ได้ที่สามารถ stun เปิดเป็นหลักก่อนจะใช้ beam stun แบบไหนก็ได้อยู่ที่ไกลๆก็พยายามต่อด้วยปืนที่มีไปก่อนแต่ถ้าหากเข้าประชิดได้ เราก็ค่อยฟันทำ combo ซึ่งให้เน้นที่ฟันลงเหมือนตอนเล่นยูนิคอร์นไปเลย ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเตะเวลาฟันลงเราต้องกะให้ตัวหุ่นมันค่อนข้างแนบศัตรูตอนที่ล้มอยู่นิดนึงเพราะระยะมันค่อนข้างสั้น ก็แนะนำว่าเวลาที่ฟันลงเสร็จแล้วก็พยายาม dash ไปใกล้ๆศัตรูแบบไม่ห่างมากจนเกินไป เพื่อที่จะได้เตะได้อย่างต่อเนื่องก่อนค่อยเข้ามาฟันล้มอีกทีหนึ่งโดยรวมก็เป็นหุ่นที่เล่นฟันก็ได้เล่นยิงไกลก็ดีแทบจะรอบด้านเลยต่อให้มันเป็นหุ่นแดงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Narrative Gundam C-Pack นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Narrative Gundam C-Pack ที่เขามีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost สองร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ เพิ่มยิงเลเวลสามกับ หนึ่ง เพิ่มฟันเลเวลสามกับ หนึ่ง Space Frame เลเวลสอง กัน beam เลเวลห้า กันฟันเลเวลห้า แล้วก็ เกราะเลเวลสามตัวหุ่นค่อนข้างต้องรับแรงกระแทกเยอะก็เพิ่มกันฟันกัน beam ให้มันพร้อมกับเลือด แล้วก็แอบเพิ่ม boost ไปให้มันนิดหน่อย แต่เรื่องความแรงของอาวุธก็เพิ่มให้ทั้งฟันทั้งยิงไปเลยเพราะตัวนี้ได้ใช้ครบทุกอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องอาวุธมันก็จะถือ beam rifle เฉพาะตัวของร่าง C-Pack ซึ่ง beam อันนี้ไม่สามารถให้ตัว B-Pack ถือได้นะครับ ผมเช็คตั้งแต่วันแรกแล้ว ที่เหลือก็เป็นอาวุธที่ติดมากับตัว C-Pack ทั้งหมดทั้งอาวุธฟันแล้วก็อาวุธรอง ส่วน skill ก็ก็จะมี Assault Booster Level สาม ที่จะลดระยะเวลาในการกระโดด หกสิบเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการกระโดดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Emergency Evasion System Level สาม สามารถกดกลิ้งได้ โดยที่ไม่ได้กินปริมาณ boost มาก ถ้าหากกดกลิ้งตอน boost เต็มก็สามารถกลิ้งได้ทั้งหมด สอง ที Maneuver Armor Level สาม ก็มีเกราะทนทานเวลาพุ่ง Melee Combo Controller Level หนึ่ง ก็สามารถฟันได้หมด สอง ที Shield Break Stand Mastery ถ้าหากโล่ของเราระเบิดตัวเราก็จะไม่ได้ชะงักใดๆ High Performance Radar จะขยายประสิทธิภาพของเรดาร์ตั้งแต่ สามร้อย เมตร ไปถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร Counter Boost พลังโจมตีความอึดและความคล่องตัวของตัวหุ่นจะเพิ่มขึ้น ถ้าหากเราสามารถเคาน์เตอร์ได้สำเร็จ แล้วก็มาถึง skill จุดเด่นของหุ่นตัวนี้อย่าง เอ็น ที ดี Narrative Ability Boost เมื่อทำการกด touch pad เมื่อเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเปิดเข้าสู่ร่างแดง เมื่อ skill นี้ทำงานก็ได้หยุดการใช้อาวุธประเภท Psycho Mill ของศัตรูที่อยู่รอบๆได้ แล้วก็ยังเพิ่มพลังโจมตีกับความคล่องตัวให้กับตัวหุ่น แล้วก็ได้รับ skill Offense System หรือ skill ที่ทำให้เรานั้นเวลาที่ฟันอยู่จะไม่โดนขัดด้วยอาวุธยิงง่ายๆ แต่ในระหว่างที่ skill นี้ทำงาน แต่ในระหว่างที่อยู่ร่างแดงเลือดของเราจะลดเรื่อยๆ และเมื่อนับถอยหลังหลังจากที่เรากดแปลงร่างแดงไป สามสิบ วินาที ก็จะสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ skill Awaken Narrative Ability Boost ทำงาน ก็จะเปลี่ยนจากร่างแดงกลายเป็นร่างฟ้า ซึ่งก็ได้หยุดการลดเลือดของตัวหุ่น แล้วก็ยกเลิกการถูก jamming ด้วยอาวุธประเภท Psycho Mill พร้อมกับซ่อมแซมในส่วนของหัวกับขาทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ แล้วก็เพิ่มท่าโจมตีจากอาวุธหมัดกลายเป็น Psycho Field และยังสามารถกดชาร์จเพื่อเป็นการปล่อยท่าโจมตี Psycho Field จากในระยะไกลได้อีกด้วย แล้วยังลด damage ที่ได้รับและการ stack จากอาวุธประเภทยิง สังเกตว่าตัวหุ่นตัวนี้จะไม่มี skill High Performance Counter Program เพราะมันอยู่ใน skill ตัวนี้แล้ว ถ้าหากเคาน์เตอร์ใส่ศัตรูได้ก็จะเป็นการปลดท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษ เฉพาะของตัว Narrative C-Pack จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือนี่เป็น skill Awaken อันเดียวที่จะไม่มีการลด damage ของตัวหุ่นลงเลย ซึ่งไม่เหมือนกับ flame เขียวของยูนิคอร์นแล้วก็เฟนิกซ์นั่นเอง ก็ประมาณนี้ก็น่าจะจุใจสำหรับคนที่รอคอยปลาแซลมอนเข้ามาในเกมนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละการมาของ Narrative C-Pack ที่มาแบบเดี่ยวๆเนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะเลิ่กลั่กเกี่ยวกับหุ่นปีใหม่แล้วว่ามันจะมาเป็นตัวอะไรเพราะตอนนี้หุ่นพวกตัวเด็ดๆในภาค Narrative ก็เข้ามากันเกือบหมดก็คงต้องลุ้นกันว่าหุ่นปีใหม่นี้จะมาจากภาคใดภาคหนึ่งหรืออาจจะเป็นภาคใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าก็เป็นได้แต่ก็อย่างว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Narrative Gundam C-Pack นั้นจะสามารถปลดปล่อยพลังอภินิหารได้มันขนาดไหนนะครับไปดูกัน อืม เออกูขึ้นไปตรงนี้ทำไมกูต้องไปข้างๆดิ ไม่ทันละ อ้าว อ้าว เป็นไรครับเป็นไรครับ อะไรมึงเนี่ย เอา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 เฮียนี่ก็เอามึงฝั่งไอ้นั่นก่อนนะขวานี้ก่อน ไม่ตายได้ไงวะไม่เป็นไรกูได้บัฟฟรีก็โอเค อ่ากูจริงด้วยเฮีย อืม อืม ตายแล้วโอเค จอ อืม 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 สองตัวละโอ้เป็นเอสแน่เลยวะ กูเป็นนี่ก็ได้เฮียตัวหุ่นแม่ง ขอแค่อย่างเดียวขอกูได้ปาดขึ้นใส่คนก็พอใจ ดูลาดเราก่อนมันจะไปทางไหนทางนี้ ไม่โดนวะ อืม อืม อัดโหดอัดโหด
อืมรีบหมัดดาวเหนือ
เอ็ดมันก็แค่ฐานะจะกลัวไปทำไมวะ
ผมไม่รีบนะ เพราะว่า เราจะไปให้เหนื่อยทำไมในเมื่อเรามีสิ่งนี้ อุ๊ย เอาเฮียเฉียวขาแยะ อ่ะกูตันให้ละ มาตันให้ละอ่ะ ขอสักทีเฮียอุ้ยสัตว์ ยัดไม่ไม่ให้กูไม่ให้กูสานฝันเหรอไม่ให้กูสานฝันแต่มึงเจอกูแน่แป๊บนึง โอ้ยเหี้ยใครส่งหากูยังเยอะแยะจัง เฮ้ยขอบคุณที่ฆ่าให้แต่ว่าขอโทษครับพี่พี่บังผม
เหี้ยสุดสุดหนักแผ่นดิน
แป๊บหนึ่งอันไหนกูจะตายละ <laughs> แป๊บหนึ่งแปะ แปะ คนคนครับพืชพืช อ้าวก็ไม่ตายอยู่ดีวะ
อุ้ยพัตตี้ไม่เชียร์กูกูแพ้เลยสัตว์
พอดีพอดีไม่อยู่อ้าวไปนู่นละ
อ้าวพี่แบงค์ไปแข่งอะไรมาเหรอ
แกนบัว
แข่งแกนโอ เสีย
โอ้ยเหี้ยมึงรีบส่งไปวะ อ่ามึงฆ่านะมึงฆ่าแล้วมึงฆ่าแล้วเออ
เป็นไงพี่งานแข่งดีกว่าเมื่อวานไหมอะ
ได้ที่สองว่ะ เออ
แล้วเด็กที่สองเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆคุณวาดกดเหี้ยอะไรก็ถูกกดกูซวยสัตว์
ไม่น่าเลย
เอ้ย
ตอนแรกสองสองแล้วก็เขาได้สามเหี้ยรีเซ็ตบังเก็ตไอ้เหี้ยกูสากอดอกรอรอตีตั้งนาน
อืมกอดอกรอตี
กอดอกเลย
อ่าพี่แล้วรู้สึกงานแข่งดีกว่าเมื่อวานไหมพี่เขาปรับปรุงไหมอะ
อะไรนะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่
นะ
ไม่
ไม่ไม่ปรับปรุงเลยเหรอ
ก็ก็ดีขึ้นคือ
ไอ้เหี้ยไม่โดน โดนเพื่อตัวเอง
แค่ตอนแข่งต้องไปนั่งอยู่นั่นแค่นี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
โอ้โห
กากว่าโดนตัดหัว
แต่มอรู้เรื่องไงเนาะพี่
โมโหเลยดิ
อะไรนะ
รู้เรื่องมากเลยใครตัดหัววะ
อุ้ยจุกจุกเฮ้ยกูไม่ใช่เอสกูไม่ใช่เอส
ไอ้เหี้ยในเรื่องเมื่อกี่ปีนะ สามปีแล้วมั้ง
โอ้โคตรดีเลย
สามสี่ปีอะไรเหี้ยในเรื่องมันอะ
เหี้ย
นี่คือโดนตัด
ความมันจะเริ่มขึ้นตอนนี้แหละถอยไปไอ้อ้วน
เชียร์จุดหนักแผ่นดินแม่งเป็นฮูเอ็มนะพี่โอ้
ถอยไป
อะไรนะ
มันโดนตัดหัวแล้วก็ประกอบหัวใหม่ใช่ไหม
เออ
ขายแม่งตามหัวบอกว่า
ไอ้พวกลูซิเฟอร์
พอถูก
อ๋อเออไอ้มันเป็นแผนของเดียวเตแบงไงจำ
เบ
เออ
ได้ละ
เอ้
เออ
เฮ้ยลืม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 ระยะไกลไปยังไม่ได้ร่างเขียว
ย
จริง
ไอ้เบเลียลลูซิเฟอร์ก็เบลเซบับนี่รู้จักกันมาก่อนแล้ว
ก็ไอ้ลูซิเฟอร์นี่เป็นไอ้นี่ไงเทพ
โอ้โหแม่นว่ะ
เป็นเทพ
เป็นอะไรนะ
ของตดมังจะไม่ผิดแล้วก็ไอ้ ไอ้เบเลียวนี่เป็นลูกน้องว่ะ
เออ
อุ้ย
ถ้าเบเลียก็เบลเซบับเหรอ
ขอ
เดติบับนี่ไปได้ไปก๊อปร่างชาลิมัง ชาลิไปก๊อปร่างเดติบับก็ไม่รู้
สวย
อืม
ยิงกับพี่อะไรฮะยิงกับพี่อะไร
รอมึงอยู่
เราต้อง
ยิงไปโดน
อาร์ครอมึงเป็นเดี๋ยวจะมาเป็นคิงคิมสัน
คิงกิมสัน
ตอนนี้น่าอีกสักพักใหญ่เพราะวางแผนจะซื้อ พี ห้า กัน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอาว่ะ
รวยว่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
โคตรรวยโอ
เออคนรวย
ไอสัตว์
รวยเฮีย
ว่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เปล่า
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไง
เฮ้ยมึงขึ้น เอ็น ที ดี เร็วๆดิมา
นี่ออกกันทั้งบ้านวะเนี่ย
ซื้อเพราะมีเป้าหมายอีกเกมหนึ่ง
อันนี้ออกกันทั้งบ้านวะ
อุ๊ย
ก็ช่วยกันสามหน่อมันเดิม
เชีย
หกสามสิบแปดเลยคนละหก
เนี่ย
อืม
คัน
โอ้อาร์แม่งรวยว่ะ
ไอ้เหี้ยพี่
เออรวยเฮียอะไร ขอโทษครับพี่กูอยากหลอก อ้าว
คือมือคือมันมีเป้าหมายอยู่เกมหนึ่งตอนนี้
อ้าว
สมัยว่ะ
ปล่อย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 
ได้แย่เว้ย
อึช เอ้าแม่งเคาน์เตอร์
รอดูอยู่ว่าช่วงที่เกมหายเพลย์ห้าราคาจะลดลงป่ะ
โอ้ย
เสร็จก็ไปซื้อเกมอื่นต่อละ
เหี้ยไม่ โอเค อึช แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรมันต้องเล็งกูคนเดียววะ มึงเห็นคนปล่อยขึ้นแล้วมึง อัตราการล่อตีเมื่อมากขึ้นเหรอ
กินช้าไงตุกไม่ออก
เออทำไม่ได้ โอ้ยแม่งบังปืนกูอีกแล้ว
เฮียนี่ไงพี่ท่าตีเปิดของแท้งไงพี่พี่
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้เบอร์เจ็ด
ยึดเลยพี่
เอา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 
แค่
แม่ง final พี่ก็เล่นไม่ใช่เหรอโอ้
กูตายกูตายกูตาย เฮ้ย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 
ตาย
เฮียอะไรฮะ
เป็นกัดเต้นโชว์
แป๊บนึงกู ขอปลอดภัยก่อน
เฮ้ยมันลงทุน
เอ้ยมันลงเออมันลงไอ้นี่แล้ว ไม่ใช่หุ่นดิ
พอมันเกิดคน
ไอ้เหี้ยแม่งยิงใส่กูสัตว์จะขวานใส่กู โอ้โอ้ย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 โอ้ฟันกูตาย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 โอ้ หุ่นแม่งเหี้ยเหี้ยใช้ได้แต่แต่ต้องแต่จะเก่งก็ต่อเมื่อมึงอยู่ล่างฟ้าเท่านั้น ไอ้เหี้ยจังหวะมันก็เหี้ยเกินกูตายปั๊บแม่ง ขึ้นมาเลยเนี่ย ให้รู้ไว้ว่าพลังเฮี้ยนของจริงไอ้เหี้ย
รอดตายลอง
เออ เพื่อ
เอือ
โดนตำระเบิด
ลำ ลำแสงทำลาย
เฮ้ย
เออควายดิ่ง
ใครไม่แอบไปตรงนู้นวะ
เอา
เอียมีทั้งเจกัน
เฮ้ ย
มีทั้งเจกันมีทั้งเกล่าโดก้าเลยวะ
เออไปเล่นด้วยกันกับเพื่อนมึงอะ คนสปีชีส์เดียวกันไอ้เหี้ย
สปีชีส์เดียวกัน
เออเกล่าโดก้าดีกว่าเจกันในเชนใหม่
ใช่เปล่าวะ ใช่ ดีมากตีกันคุง เอา เขาอยู่ตรงนี้กันครับพี่ เอา เฮ้ยเอาว่ะเหี้ยเจกันกูสัตว์โอ้โคตรเอาโคตรเอา อ่ะกูเตะให้ เฮ้ยเหี้ยเจกันคนนี้แม่งโคตรดุ ไอ้เหี้ยโคตรเอามันแบบอย่างแล้วแหละ
เฮ้ย
มันพูดถึงใครน่ะ
ปล่อยโพดมันเป็นเหี้ยอะไรกันเป็นกันเวลสี่ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เจเจกันอยู่คันจิมะ
อุ้ย แวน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  เฮ้ยเหี้ยเจอพี่เจกันเขาอีกแล้วอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่เจกันโอ้
อะไรวะ
เนี่ย เจกัน ของไอ้โพดอ่ะ
อ๋อ
อีกอันเดียวสี่
อุ้ยเหี้ยแม่งตกออกมาพ้น ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดการพวกแม่งให้เอง อะไรของมึงเนี่ย
แล้วโมเล่น Extreme Duel ไปเนี่ยเหี้ยสามสิบวิ
อ่าผมเล่นไปแล้วพี่เอาเบนเด็ดไปเล่น
รอรอ โอ้ย
สามสิบวิทำทำ
ไอ้ยโหมดโหมดเหี้ยนี่เอาจริงๆกูชอบมากอะนะ
อ่ามัน มันมันเล่นบอร์ดใหญ่ได้อะพี่แต่ว่าผมแม่งคนไม่ปกติแม่งแต่คิดคิดไวเกินอะไวกว่าคนปกติอะเออ
ไอ้เหี้ยคิดคิดแหละเหี้ยแต่กดไม่ทัน
อุ้ยเอาตายแล้วนี่หว่ากูตายพอดี เอาไม่ตาย
ไม่น่าเลย
ไม่คิดคิดแบบว่านี่คิดคิดให้มันตั้งตั้งบอร์ดยังไงให้มันไวแล้วใหญ่ที่สุดไงเออ
เออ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 
เออยากอะไรกูเล่นลาบิลินแป๊บเดียวติดโถ่
ไม่อยากคุยไปเลยไปเลยไปเลยเฮีย
คุยไอ้เหี้ย
ผมไม่คุยผมไม่ผมไม่คุยไอ้พวกหมอบแล้วก็จบ turn ไอ้เฮียอุ้ย
เออไอ้เหี้ยโอมันเป็นจันทานเลยสัส
มึงแม่งก็ประเภทเดียวกันกับกูอ่ะ
เออเออ
อะไรเนี่ย
เออ
โอ้ยไม่คุยไม่คุยบัตร
เอามึงไปรวมกับมันแล้ว
มึงอยากเจอเด็กแบบที่ต้องใช้ดวงเมื่อไหร่เฮีย
อะไรเออไอ้นี่มันก็แค่เห็นนมแล้วมันแค่นั้นไหนเฮีย
กูจะพอหมดกูจะพอหมดนี้นะแต่หมดปกติกูก็ไม่เล่นด้วย
ไอ้จริงบอกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เออคนเล่นแล้วมันดูเฉยๆโม้
เฮ้ยเอาเลยประกันอะโอ้
ขอทีนึงก่อนไปปัด
เหตุการณ์เนี้ย
เย้
รอไปก่อนแล้วกัน อุ้ย ขออยากยิงก่อน ยิงกูนิดนึงดิอยากได้ร่างแดงอ่ะ ยิงกู ยิงกูดิเอาเฮียตายหาละอุตส่าห์จะเลี้ยงไว้ ไอ้แจ็คโดก้าเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
ที่โอมสปิริต
ใช่บอกว่า
ไอ้เหี้ยกระจูนี่มันชอบดราก้อนบอลเดดบายเดย์ไลท์จริงๆว่ะเหี้ย
ใช่จริงด้วย
เย้
อะไรเอ่ย
อ่าเชิญครับพี่อุ้ย
เราดูว่าเกมมันตายไปแล้วติ
เนี่ยไอโอมเนี่ยมึงต้องให้พวกมาดูงานคนนี้ไหมเนี่ย
มันแจกฟรีในพี เอส เอ็น ไปแล้วนี่
ยูคาจิมะเวลสี่เป็นเอสเนี่ยสัตว์
โอ้
ฝีมือระดับเอสไพลอต
เออ
แล้วเป็นไงสภาพไมฮีโร่ของพี่
ก็มีใครพูดถึงแล้วเนี่ย
โปโปเต็มเกมแล้วมั่งเลิกเล่นละ
ไอ้เหี้ยกลายเป็นขี้แล้วเกมหานั่น
เออ
เป็นฮีโร่
ตึงสวย
บันไดมันกากอะกระแสเกมดีมันไม่ชอบเลี้ยงอะพอไม่เลี้ยงก็เรียบร้อยแล้ว
เออ โปโปบอนตลอดที่เอา
โอโอโอบันบันไดเป็นค่ายเดียวที่แบบไอ้เหี้ยแม่งดูแลเรื่องนี้ไม่ได้โปแม่งเต็มเต็มเกมเลยเล่นไม่ได้แล้ว
เฮีย โอ้ยเฮียละ
เจอโปอัตลักษณ์พิเศษไอสัตว์ลอยฟ้าแล้วสแปมลงพื้นแบบโอมิ่งไอ้เหี้ย
โอมิ่งไม่โดน
ผมไม่มี
เออยิ่งกว่า All for One
เดี๋ยว แป๊บนึง
จริงไอ้เหี้ยเอาปอวันบวกวันปอเป็นโป
<laughs>
เฮ้ยเฮียไม่มองกูมองกูทำเฮียอะไรอ่ะ ปึ๊ชอ้าว
ไอ้เหี้ย
รอด พี่
โดนนี่ไงโดน
เออ
กาให้
ได้เวลาไปไล่ป่าน
เฮียไม่หลบได้อีกสัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เอกตวัดตวัดสติ๊ก <laughs> ตวัดแพด
ขอโทษนะพี่เอ้ยนี่นี่ไอ้เหี้ยมันมันเสือกกูเสือกไปแล้วขอโทษอ่าพิมพ์ไม่ให้ก่อน
ตวัดสติ๊กไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้
เจียวเลย
ได้เวลาควงควงสติ๊กปาด <laughs> ปาดขึ้นแล้ว
ฮ่า
เออ
ว้า เจอครับพี่ เอาเฮียไม่ตายสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูชาร์จ
สัตว์แม่งยิงเอง
กูบรรจุนัดต่อไปละ เฮ้ยอะไรมองอะไร เฮ้ยเจ๊พี่พี่อยู่คาจิมะ
กูลั่นหัวมัน
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
กูไม่สนเลยไอ้สัตว์ กูจะฝ่าให้แม่งตายหมด
ไอ้เหี้ยลั่น ไอ้เหี้ยมันแรงสะใจจริงๆ
ไม่โดนว่ะ
แรงชิบหายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ปึ๊ชไม่โดนแล้ว
กูบอกแล้วรอ รอ รอไลเซอร์ซอสเลย
เอาชาไม่เต็ม มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมาไอ้สัตว์มึงขึ้นมา อึช
ไอ้เหี้ยโคตรอุบาทเลยมีคาเซโนโกะเล่นเป็นกีนิวอะโคตรอุบาท
เฉยอีนิว
อึช
โอเนชิมัส
ยิงมาเรื่อยๆยิงมาเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรอะ
หัวหน้าหน่วยกีนิว
ไวเดียวไวดีกว่ากูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
แล้วแปลงร่างเป็นใครก็ได้
มันมันให้เล่นเป็นทีละตัวแล้วตัวสุดท้ายเป็นกีนิวไงร่างสุดท้ายมันเป็นหัวหน้าหน่วย
พออะไรเฮีย โอ้ได้ปาดใส่คนกับมันแล้วเนี่ยมึงดูไอ้โอมไอ้เหี้ย
เออมันเล่นมาหลายรอบละ
ที่หนึ่งหมายถึงมันน่ะที่หนึ่ง
เหี้ย
<laughs> แน่ๆ เจอกันน่ะ
<laughs>
ให้เพื่อนมึงมาดูไว้เนี่ย